ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนที่เก่งขึ้น เก่งขึ้น จงชื่นชมตัวเองให้บ่อยมากขึ้นครับ และจงเลิกโทษคนอื่นอีกต่อไป แต่สิ่งสำคัญนะ ก็อย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องไม่โทษตัวเองด้วย คือบางครั้งเนี่ยไม่โทษคนอื่นมาโทษตัวเอง <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้หมายความว่าให้เราแบบเขาเรียกไงลำพองใจนะครับ ว่าเราทำดีถูกทุกเรื่องไม่ใช่ครับ ถ้าเราทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตก็แค่รู้สึกรับผิดชอบแค่นั้นเอง ก็แค่ให้มันเป็นบทเรียนนะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เกิดเรื่องอะไรที่เลวร้ายกับคุณนะครับ อย่าเพิ่งโทษคนอื่น อย่าเพิ่งโทษตัวเอง รู้สึกไปก่อนว่าเราจะรับผิดชอบอะไรได้บ้าง คือเรื่องนี้มันสำคัญมากครับ บางครั้งเราโทษคนอื่น ถ้าเวลาที่เราจะโทษคนอื่นเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีสิ่งแย่ๆในใจก่อนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นมันคือคุณ คนที่คิดมากก่อนก็คือคุณ รวมถึงไม่โทษตัวเองด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณด่าคนในตัวคุณเนี่ยคือจิตใต้สำนึกเนี่ยใครจะไปอยากทำงานให้คุณล่ะ จริงไหมเพราะฉะนั้นก็แค่รู้สึกรับผิดชอบครับ รู้สึกว่าฉันทำอะไรได้บ้างกับเรื่องนี้ ถามคำถามง่ายๆกับตัวเองแค่นี้ครับ ฉันทำอะไรได้บ้างกับเรื่องนี้ แล้วคุณจะเจอคำตอบครับ ไม่มากก็น้อยโอปป้าอิสานสวัสดีครับ